นี่ครับ นี่ครับช่องสมชายไปไร่ครับ อันนี้พามาดูเจ้าเก่าเจ้าเดิม เสี่ยฟักกับเสี่ยฟักสายแจง กับเจ้าคูโบต้า เอส เอ สี่ศูนย์หนึ่งแปดครับ ปั่นนาแห้ง ดูดูแล้วนะครับ ปั่นไปด้วย ลูกดินไปด้วย ตรงไหนไม่ขึ้น เดี๋ยวเอาข้าวมาหว่านใหม่ หอมงามๆไป เอล สี่ศูนย์หนึ่งแปดนะครับคันนี้ ออกมาห้าปีแล้ว ห้าหกปีแล้วครับ ยังเงียบๆเลย อันนี้รับจ้างเป็นหลักนะครับ เหมาะงานนา เสี่ยฟักหาได้หลายแสนแล้วนะครับเนี่ยอันนี้ ฝนก็จะมาแล้ว ดูจะทันไหมครับเนี่ย เดินครับ สามไฮครับ โอ้นี่น่าจะอยู่สองไฮ ที่แรกเข้าสามไฮน่าจะไม่ไหว เอ้ยสามไฮไปเลย เริ่มใส่ฝนครับ เหยียบเต็มที่เสียฟัก ไงง่องไงง่อง พอดีเลยครับ ปั่นเสร็จฝนมา ต้องกอดฝนนะครับงั้นทำยากครับ เดี๋ยวติดล้อ โรตารี่ตาช้างครับ ติดมากับรถ ไอ้หนุ่ม ม่วงเขียว มีผลงานครับ นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับ